ไม่เป็นไร
หมอคะ
อ่า
หนูอะค่ะมีอาการปวดประจำเดือนมากๆอะค่ะทุกเดือนแต่ไม่อยากกินยาทุกๆเดือนอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถรักษาด้วยวิธีไหนได้บ้างหรือว่าบรรเทาอาการด้วยวิธีไหนได้บ้างอะคะ
เออ อืม เราเรามองหากันที่เหตุของปัญหาเนาะส่วนใหญ่ไอ้เขาเรียก period cramp ลักษณะอย่างเงี้ยมันมาจากอุ้งเชิงกรานของเรากับเอ่อกระดูกสันหลังส่วนล่างซึ่งไปรบกวนสัญญาณประสาทและสัญญาณประสาทหรือเส้นประสาทที่โยงมาจากสมองเราผ่านมาตรงกระดูกสันหลังหรือเชิงกรานส่วนล่างนี่ที่ไปหล่อเลี้ยงตรงอวัยวะที่ประจำเดือนนะนะมันก็เลย ทำให้ตรงส่วนของอวัยวะตรงส่วนนั้นนะคือมดลูกรังไข่เรามันเกิดอาการ บีบตัวเกร็งตัว ผิดปกติเราก็เลยมีความรู้สึกปวดขึ้นมาหรือเกร็งมากเกินไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ธรรมชาติที่ควรจะเป็น นะธรรมชาติเนี่ยต้องไม่ปวดไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นมันก็เป็นไปตามปกติ อย่างนี้เขาเรียกว่าปกติแต่ถ้าปวดปกติอย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะปวดประจำเดือนปกติมันไม่ใช่มันผิดปกติมันถึงปวด นะปกติมันต้องไม่ปวดนะ
อ่า